เฮ้ย พี่ปลื้ม เป็ด เป็ดมันโดนลม ว้าว โน่นพี่ปลื้มไปแล้ว โน่นโน่นโน่นพี่ปลื้มไปนู่นแล้วนะ
ลงกันเต็มเต็ม
เจ้าเป็ด โอ้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่
ที่
บัคโคนี่ courtyard
ที่ขอหยาดศรีราชา
ศรีราชา วันที่สองใช่ไหม
ใช่
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เล่นเล่นน้ำ
เล่นน้ำสระว่ายน้ำใช่ไหมแต่ที่พิเศษกว่านั้นพี่ปลื้มเอาอะไรมา
ใช่ ชั่วชูชี
เอาไม่ใช่เสื้อชูชีพ นู่นไงข้างหลัง เอาอะไรมา
เป็ด
เอาเป็ดยักษ์มา เป็ดสายรุ้งด้วย วันนี้เราจะเอาเป็ดสายรุ้งลงไปเล่นในสระว่ายน้ำกัน
ใช่
เขามีอะไรด้วย
มีฉะเด็กมีฉะผู้ใหญ่
มีสระเด็กสระผู้ใหญ่แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วยนะ ไป เราลงสระเด็กก่อน โอ้ย โดดเลยเหรอพี่ปลื้ม โอ้โห กิจ
แล้วหนูกะ
อืม
ปิดหนูปิดจมูกไว้
โอเค ต้องปิดจมูกไว้ บีบจมูกไว้เลยรอบหน้า
จะได้ด้วย
อ่าไปขึ้นไปสไลเดอร์กันดีกว่า เฮ้ยพ่อไปพ่อลงก่อน ขอพ่อลงก่อน พ่อจะได้ไปรับพี่ปลื้มนะ โอเค ว้าว สนุกไหม โอ้ โอ้พี่ปลื้มจะเอาบอร์ดมาเล่นเหรอ
จะใช้
ใช้บอร์ดเลยเหรอ ว้าวลอยบอร์ดไปเลย
จับจับเขาให้หนูจับ เดี๋ยวคราวหลัง เดี๋ยวคราวหลังมีเสื้อเสื้อว่ายน้ำคนละอัน
เหยียบเลยครับ
เนี่ยเดี๋ยวที่โรงเรียนเวลาหนูเรียนว่ายน้ำเขาจะมีแบบ
อ่า อ่า นี่แผ่นแผ่นตอนเรียนว่ายน้ำนี่เราจะใช้แผ่นนี้เลยนะพี่ปลื้ม
จับจับจับอันนี้มันจะลอย
ไปสไลเดอร์อีกไหม
มันเหมือนขัดกันมันเหมือนขาจะตีเลยอ่ะ
ไปสไลเดอร์อีกว่าพี่ปลื้ม ไปไปไป เอาพี่ปลื้มไปแล้ว ลงไปแล้วพี่ปลื้มไปแล้ว ว้าว พี่ปลื้มอยู่ไหน ทำไมพ่อลงแรงจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อ
พี่ปลื้มลงแรงไหม
ไม่ไม่แรง
เหรอ
พ่อโรแรงเพราะว่าเพราะว่าพ่อตัวหนัก
อ๋อว่าตัวนาพาพี่ปลื้มยืนบนบอร์ดหน่อย วันนี้พี่ปลื้มจะเล่น surfboard
เอาจมมาจม
จมไหม
จม
รับน้ำหนักพี่ปลื้มได้ไหม
จม
ได้ไหม ได้ไหมอ่ะลองยืนดู
จม
จม บอร์ดมานี่ บอร์ดมานี่ เอาดำน้ำอีกแล้ว ดำน้ำอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ บอดหนีบอดหนีเอ้ยเป็ดเราหนีไปอีกแล้ว
พี่ปื้มชักจะกล้าไม่ไม่รอพ่อแล้ว
พี่ปื้มไม่รอพ่อเลยไปรับเป็ดใช่ไหม เป็ดน้อยผู้น่าสงสารเราจะกำลังมารับแล้วครับ เป็ดน้อยเป็ดน้อย
แล้วเดี๋ยวจะผม
พี่ปื้มจะพากลับเอง ใช่ไหมหรือว่าพี่ปื้มจะขึ้นจะขี่กลับ
ข้างๆสนามกอล์ฟ
ใช่ข้างล่างเป็นสนามกอล์ฟนะครับเพื่อนๆอ๋อพี่ปื้มขี่เป็ดแล้วครับไปตรงไหนดีรอบนี้ ไปโดดอยู่ตรงไหน
ต้องจุดตรงนู้นเลยครับ
โอ้ยไปนู่นเลยเหรอได้ ว้าว
โอ๊ย
อ๋อพาพี่ปื้มไปแล้วครับ ในเรือในเรือเลี้ยวไหนครับในเรือ เลี้ยวซ้ายเหรอ
ตรงตรง
ตรงเหรอ
ใช่ตรงแล้วครับ
เอาถึงคำว่าบล็อกโคนี่เลยใช่ไหม
ใช่ถึงว่าพวกคนที่โคตรจัดเลย
เออไปถึงตรงบล็อกโคนี่เลย ถึงขอบสระฝั่งนู้นเลยนะ ไปกันเลยครับไปเลยกันเลย
นี่ก็ไกลแล้วนะ
ไกลแล้วเหรอ ไปถึงขอบสระเลย เรามาถึงอยู่แล้ว
แล้วมันจะจมไหม
ไม่จมจมเรื่องอะไร
พอแล้วแค่นี้แค่นี้
เอาให้ถึงเลยเอาให้ถึงเลยไหนๆเราก็มาทัวร์แล้ว เราจะมาปล่อยเป็ดไว้ตรงนี้ อ่าแล้วเราพาเป็ดกลับด้วยนะ เฮ้ยจะลงนี่เลยเหรอแล้วพี่ปื้มจะพาเป็ดกลับฝั่งนู้นเองเลยเหรออ่ะลงมา เป็ดไข่ลุงเราจะได้กลับบ้านแล้ว พี่ปื้มจะพากลับเอง เลี้ยวหรือเปล่าเลี้ยวหรือเปล่า เลี้ยวหน่อยเปล่าเฮ้ยวนกลับไป
เห็นน้องน้องกด
พี่ปื้มเห็นน้องโปรดอยู่ตรงโน้น พี่ปื้มจะพาเป็ดไปหาน้องโปรดใช่ไหม เอามาครึ่ง ครึ่งทางยัง ครึ่งทางยัง เฮ้ยอย่าปล่อยเป็ดอย่าปล่อยเป็ดเฮ้ยพี่ปื้มหายพี่ปื้มหายไปไหน เป็ด พี่ปื้มหาย
อยู่ดิ
ไหน
อยู่ดิ
อ๋อ เขาไปเกาะตรงนั้นทำไมเข้านู้นเลยเหรอ เข้านู้นเหรอมานี่พาเป็ดพาเป็ดกลับเร็วจะถึงแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกสิบเมตรสุดท้าย
ดำน้ำอะไรแบบนั้นนะลูก
สิบเมตรสุดท้าย ถึงแล้วเย้ โดดเลยโดดเลยโดดเลย ขึ้นเป็ดโดดไหมขึ้นเป็ดโดดไหม โอ้โหหงายท้อง พี่ปื้มหงายท้องเลยนะ ว้าวหุยอย่างเท่ ม้วนหน้าเลยเมื่อกี้ หนึ่งสองสามว้าวอย่างเท่ ฮะ
เพื่อนๆครับตอนนี้พี่เบิร์ดจะไปสไลเดอร์กับพ่อนะคะ
สไลเดอร์พร้อมกันเลยใช่ไหม
ใช่
มามามาดิเอ้าแล้วลงไปทางนู้นทำไมล่ะ
จะขึ้นตรงเนี้ย
ขึ้นได้เหรอ ขึ้นได้หรือเปล่า ไปสไลเดอร์พร้อมกันเลยมาพี่ปื้มมาเร็ว พี่ปื้มมายัง
ลงกันเต็มเต็ม
โอ้สไลด์มาแทงพ่อเลยอ่ะพี่ปื้มอ่ะ พ่อชะลอไว้ไง โน่นพี่ปื้มไปแล้ว โน่นโน่นโน่นพี่ปื้มไปนู่นแล้วนะ โน่นว้าว พ่อตามไปดีกว่า โอ้ยโอ้ย ลื่นเร็วมากเร็วมาก เมื่อกี้พ่อลื่นสะดุดลงเลยอ่ะ จะปลอดภัยไว้จะปลอดภัยเจ้าเป็ด เจ้าเป็ดเจ้าเป็ด เจ้าเป็ดโอ้ย โอ้ my god เจ้าเป็ดพาพี่ปื้มล้มอีกแล้ว เป็ดหนีเป็ดหนีเป็ดหนี แน่จริงก็ไปจับมาสิ เฮ้ยหนีไปทางนู้นแล้วเฮ้ยมันโดนลมเฮ้ยพี่ปื้มเป็ด เป็ดมันโดนลมว้าว ชนหน้าพี่ปื้มเลย เอาเอาเอา เพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้เราจะแข่งขันระหว่างพี่ปื้มกับพ่อในการว่ายน้ำไปจับเป็ดเดี๋ยวจะเอาเป็ดไปไว้ตรงนู้น อ่าใครจับเป็ดก่อนเป็นผู้ชนะรับคำท้าไหมครับ
รับครับ
โอเคพร้อมหรือยังพี่ปื้ม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป เอาพ่อแซงแล้วนะ พ่อแซงแล้วนะ
รอก่อนรอก่อนครับ
อ่ะรอหน่อยรอหน่อยพ่อดำน้ำไปหา
เดี๋ยวพ่อก็ชนะหรอกเป็นเรื่อง เอาไปเลยพี่ปื้มไปเลยพี่ปื้มเร็ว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 แล้วลูกไปเลยไปเลยพ่อกำลังพอ
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อก็ช้าหน่อยดิ
โอ้
อ่ะพี่ปื้มอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไป
โอเคพี่ปื้มชนะ
อ่า เอาเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะว่ายน้ำต่ออีกหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ